สวัสดีค่ะ วันนี้ออยก็จะมารีวิวจุฬาเซรั่มขวดนี้นะคะ ออยทดลองใช้มา สิบห้า วันแล้วนะคะสำหรับสาววัย สี่สิบเอ็ด บวกอย่างออยนะคะ กับระยะเวลา สิบห้า วันที่ทดลองใช้นะคะ กับประสิทธิภาพนะคะที่ได้รับมานะคะ ก็รู้สึกว่าผิวนะคะ ดูอิ่มฟูขึ้นนะคะ ดูฉ่ำวาวขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเด้งดึงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ จุฬาเซรั่มขวดนี้เนี่ยเขาอุดมไปด้วยสารสกัดหลัก ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานระดับสากลด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเม็ดขิงญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษค่ะ ช่วยหยุดยั้งนะคะ การเกิดเมลานินหรือว่าเม็ดสีผิวนั่นเองค่ะ ใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ จุฬาเซรั่มถือว่าตอบโจทย์ค่ะ สารสกัดตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนชมพูนะคะ ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กนะ ช่วยทำให้เขาทำงานกับผิวเราได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สารสกัดต่อไปนะคะ นั่นก็คือวิตามิน บี สาม ค่ะแล้วก็ยังมีวิตามินซีนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งมีสาร antioxidant นะคะ ยับยั้งการเกิดนะคะ เชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวค่ะ และยังมีสารสกัดจากโซเดียมไฮยานะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะของผิวให้กับสาวๆได้อย่างดีค่ะ จุฬาเซรั่มขวดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ขวดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าคุณซื้อ สอง ขวดนะคะ จะลดเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สาม ขวดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ ถ้าคุณซื้อ ห้า ขวดนะคะ ราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายนะคะ แค่คุณโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า แปด หก ห้า หก ค่ะ หรือจะแอดไลน์ลงมาก็ได้นะคะ at sign ค่ะ C H U L A S U M จุฬาเซรั่มค่ะ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากมีผิวสวยย้อนวัยแบบออยนะคะ รีบไปหาซื้อกันมาได้เลยนะคะ